สวัสดีครับท่านผู้ชม ตอนนี้ท่านอยู่ช่อง Zodfrag gamer เช่นเคยนะครับเริ่มเกม Driving School 2017 เช่นเคยครับ คิดเพื่อต่อจาก part ที่เราจะลุย Snow Mountain 1กับ2นะครับ ซึ่งตอนนี้จะเป็น Snow Mountain 3กับ4ครับ ซึ่งเดี๋ยวเราไป เริ่มต้นกันดีกว่ากับรถคันนี้นะครับ โอเคผมลอง มาเล่นๆดูแล้วคือมันเหมือนแบบมันต้องพยายาม แหกกฎด้วยนิดนึงมั้งคือต้องพยายามขับตามเส้นทางมันนะ ถ้าจะเอาคะแนนครบๆนะคือน่าจะต้องแบบ มีการแหกบ้างแหละ เพราะด่านมันจะไอ้กอบวางมาจากนี่แน่ๆเลย จากไอ้ตัวริโอเดจาเนโรแน่ๆเลย มันจริงนะ คงงั้นแหละ โอเค ถ้าด่านคาริโอเดจาเนโรมากนะผมด่าน5ผมอาจจะเอารถคนปูมาเหมือนเดิม เพราะมันดีสุดแล้ว นะครับ โอเค อ๋อเกิน30โอเค50โอเค เมื่อกี้ยังไม่ทันได้ ไอ้นี่ยังไม่ทันป้ายนะครับ โอเค ชิวๆสบายๆ เพราะถ้าเราเคยผ่านมันก็จะง่ายแล้วแหละ โอเค แต่อย่างที่ผมบอกผมอาจจะไม่เล่นย้อนกลับมาแล้วก็ได้นะเพราะว่าผมอาจจะต้องแบบทำไปเรื่อยๆก่อน ผมเองก็ไม่ตั้งใจจะเอาที่หนึ่งนั้นให้ได้หรอกนะจริง ผมเอาจริงจะเป็นบางเกมเท่านั้นแหละ เชี่ยเกินโหอย่าพุ่งไปสิเมื่อกี้ โอเค ได้อยู่ โอเคไปก็เลี้ยวซ้าย เฮ้ยเกือบชนได้อยู่ โอเค50โอเค เดี๋ยวลองมาเล่นด่าน4ก็ได้ว่าด่าน4จะเป็นยังวะ เพราะถ้าด่าน4คือผมจบไวมากเลยสำหรับด่านริโอเดจาเนโร ก็นะนั่นมันสายเกียร์ โชว์ไปหนึ่งที ได้อยู่ เฉย ชนเฉยเลย โอเค เลี้ยวซ้าย ชนป้ายไปหนึ่งทีป้ายล้มเลย โอเควนรอบสุดท้ายมั้งอ่ะ โอเคน่าจะรอบสุดท้ายแล้วแหละ เหนื่อยกันนะเล่นเกมนี้ โอเค กลับไปเรื่อย แซงหน่อยแซงหน่อยแซงหน่อย ได้อยู่ แหกอย่างนี้เลยแล้วกัน โอเค โอ้โหโอ้โหกระตุก โอเค ชนไปหนึ่งที แล้วก็เลี้ยวซ้าย โอเค แล้วก็ตีโค้งซึ่งปกติผมจะลงไปข้างล่างเลยแต่คงมาตีโค้งกันมันได้ดู สมจริงหน่อย โอเค แล้วก็เดี๋ยวเกิน ไปก็เลี้ยวซ้ายโค้งซ้ายนะครับ แล้วก็เลี้ยวขวา เอาเกิน50ไม่เป็นไร ช่างมันอยู่แล้ว โอเค แล้วก็เลี้ยวขวาเข้าซอง โอเคเรียบร้อย โอเคเดี๋ยวไปด่านต่อไปกันดีกว่านะครับซึ่ง ผมว่าน่าจะบักด่านนะมั้งมันก็จะบักด่านเอาจริง คือไม่ได้คะแนนน้อยอย่างนะว่านั่นจะบักด่านด้วยแหละส่วนหนึ่งเพราะเกมนี้มันก็ไม่ค่อยดีอย่างที่เห็นอยู่แล้วแหละ โอเคสโนทาวเลเวล4เลี้ยวซ้ายเฮ้ยเราเปิดไฟ ทำไมดี เปิดไฟแล้วกัน ช่างมันอันนี้ผมก็ไม่ restart นะ ผมว่ามันน่าจะบักด่านที่มัน ไม่เต็มคะแนนนะ โอเคเอ้ยด่านนี้ไม่ใช่ว่ะเฮ้ยด่านนี้มันไม่ใช่ เลเวล4หรือเปล่าวะ เอ้ยด่านนี้ดูมันไม่ใช่เลเวล4ว่ะ อ๋อใช่อยู่ดีแหละ ก็ใช่เหมือนเดิมแหละโอเค แม่นึกว่าจะไม่ใช่ซะแล้ว โอเค ขับไปอ้อมไหนวะนะอ๋อไปอ้อมตรงนู้นสั้นๆ โอเคยังรอดอยู่ ผ่านไปไงล่ะ มันได้นะ โอเค ไปก็เลี้ยวขวา ครับ50ชนหนึ่งที โอเค ไม่เป็นไร เนี่ยด่านนี้มันน่าจะบั๊กเลยเมืองนี้ทั้งเมืองเลย น่าจะบั๊ก แล้วก็ กลับไปมันดูดีหน่อยแล้วกัน โอเคเลี้ยวขวา แล้วก็เลี้ยวซ้าย เข้าได้ไหมเข้าได้เลย ได้เป็นไงล่ะ รถมันยังได้อยู่ โอเค ไปกระโดดซ้าย แล้วกระโดดซ้ายอีกทีหนึ่ง เดี๋ยวเลย เดี๋ยวเลย รถมันยิงอะไรครับพันนี้ โอเค ลงต่อไป แล้วก็เลี้ยวขวา เรียบร้อย ผ่านได้อย่างง่ายดาย นี่เสียงก็ไม่ง่ายเท่าไหร่หรอก โอเค เลี้ยวขวาผ่าน เรียบร้อย โอเคนะครับ สำหรับวันนี้ก็จบไปแล้วสำหรับเกม Driving School 2017 นะครับ ซึ่ง พีนี้ก็อย่างที่ผมบอกคือมันเหมือนก๊อปมาจาก โรดิเจนโร น่าจะแบบมันบั๊กๆด้วยมั้ง นี่ขนาดทำให้คะแนนมันดู แบบว่าไง เอาสูงเกินไปนะครับ โอเค แล้วผมสำหรับเกม Driving School 2017 นะครับ ซึ่งก็น่าจะเหลือแค่ ด่าน Snow Mountain Level 5 ใช่ปะ แล้วก็ด่านอัมสเตอร์ดัมด่านสุดท้ายที่น่าจะเป็นการปิดเกมของเราอย่าง สมบูรณ์แบบนะครับ ถ้าไม่นับเรื่องบั๊กในเกมนะ ก็จะปิดได้แบบสมบูรณ์แบบแล้วแหละ โอเค เดี๋ยวพบกันใหม่นะครับ สำหรับวันนี้ก็ ไปก่อนครับ